สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหาในครั้งนี้นะครับก็มี สมาชิกในแฟนเพจสถาบันYellowการบัญชีนะครับ เข้ามาถาม ว่าสวัสดีค่ะอาจารย์มานพ หนูขอรบกวนถามอาจารย์หน่อยค่ะว่าเราเปิดธุรกิจท่องเที่ยวให้ถ่ายรูปแกะ มีรายได้ค่าบริการ อยากทราบค่ะว่าลูกแกะที่เรา ใช้บริการก็คือที่เราให้บริการนะ ลูกแกะที่เรามีไว้ให้บริการกับนักท่องเที่ยวนะน่าจะหมายความว่าอย่างนั้น
<laughs>
มีสภาพเป็นสินทรัพย์หมุนเวียนหรือไม่หมุนเวียนคะ ขอบคุณมากค่ะอาจารย์ ต้องนึกถึงธุรกิจนี้ก่อนธุรกิจท่องเที่ยว
อืม ค่ะเป็นธุรกิจท่องเที่ยว
เห มือนกับที่เราไปที่ฟาร์มโชคชัยใช่ไหม
ค่ะ
แล้วเห็นว่า เขามีแกะให้เราดู
มีแกะมีลูกวัว
แต่ว่า ฟาร์มโชคชัยเขาให้เราดูฟรี
อ่าใช่ค่ะ
แต่ว่าเขาก็ขายไอ้ตัว
ขายอาหาร
ขายอาหารขายหญ้าให้เราให้อาหารแกะใช่ป่ะ
ค่ะ
เขาก็จะมีรายได้ตรงนั้น ให้นึกถึงภาพว่าให้ธุรกิจคือให้บริการดูสัตว์อะและขายอาหารเกี่ยวกับสัตว์ด้วยนะ
เออ ค่ะ
คราวนี้เขาถามว่าอะไรเขาถามว่าแกะที่มีเอาไว้สำหรับธุรกิจให้บริการท่องเที่ยวของเขาเนี่ย ถือเป็นสินทรัพย์หมุนเวียนหรือสินทรัพย์ไม่หมุนเวียน
ไม่ หมุนเวียน
คุณเจี๊ยบคิดว่ามันควรเป็นสินทรัพย์อะไร
ต้อง
คือมันเป็นสินทรัพย์ของกิจการแน่เพราะคุณมีเอาไว้ใช้เพื่อก่อให้เกิดรายได้สินทรัพย์เนี่ยมีไว้ใช้งานเพื่อก่อให้เกิดรายได้ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งไอ้แกะเนี่ยก็ถือเป็นสินทรัพย์ที่ก่อให้เกิดรายได้
อืม
คราวนี้การที่จะวิเคราะห์ว่าเป็นสินทรัพย์หมุนเวียนหรือสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนเนี่ยมันมีหลักการดูยังไงฮะ
อายุค่ะ
ดูอายุของสินทรัพย์
ค่ะ
ยังไงอ่ะ
ก็ดูอายุของสินทรัพย์ว่าสินทรัพย์นั้นมีอายุเกิน1 ปีหรือไม่เกิน1 ปี
อ๋อคราวนี้ คำถามก็คือ ถ้าเกิดเป็นพวกสินทรัพย์พวกรถยนต์เครื่องจักรอะไรพวกนี้นะ
ค่ะ
ผมก็ยังจะพอรู้บ้าง
อืม
เพราะว่าใช้บ่อยเจอบ่อยในการเรียนแต่ว่ากรณีพวกสัตว์เนี่ยแล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันมีอายุ1
อ่า
ปีไม่เกิน1 ปีหรือเกินกว่า1 ปีเรามีหลักวิเคราะห์ยังไงฮะ
ก็ อาจจะ เขาเรียกว่าอะไร ดูว่ามันเป็นสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่อย่างนี้หรือเปล่าคะ
อืม
ดูว่าเป็นสัตว์เล็กหรือสัตว์ใหญ่ นะคะคราวนี้อันนี้แกะเนี่ยก็ถือว่าเป็น <laughs>
โอ้ย ยังไงฮะแกะ
แกะเนี่ยก็ถือว่าเป็นสัตว์ที่ไม่ใช่สัตว์เล็กอะค่ะ
โอเคก็คือมันก็ดูตามอายุมันนั่นแหละฮะว่าอายุมันน่ะมีอายุ
อือหือ
กี่ปีใช่ไหมมีอายุกี่ปี คือดูจากแกะแล้วเนี่ยแกะมันน่าจะมีอายุเกินกว่า1 ปีแน่นอน
ค่ะ
คือ ผมคิดว่า ถ้าเกิดคุณถามว่ามันเป็นสินทรัพย์หมุนเวียนหรือไม่หมุนเวียนเนี่ยตอบได้ทันทีเลยว่ามันต้องเป็นสินทรัพย์ไม่หมุนเวียน เมื่อมันเป็นสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนเนี่ยก็ควรจะต้องคิดค่าเสื่อมราคา ด้วยเพราะว่าถ้าเกิดสินทรัพย์มันเกินกว่า1ปีมันก็ต้องคิดค่าเสื่อมราคาอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
คราวนี้คำถามคุณอาจจะมีถามต่อไปว่า แล้วจะคิดค่าเสื่อมราคามันกี่ปี
อืม
แล้วคิดค่าเสื่อมราคามันตั้งแต่เมื่อไหร่ อาจจะเป็นคำถามที่คุณไม่ได้ถามอะแต่เราอยากตอบแล้วคราวนี้
ค่ะ
เริ่ม คำถามแรกเลยก็คือ คิดค่าเสื่อมราคามันกี่ปีก่อน
คิดค่าเสื่อมราคามันกี่ปีถ้าทางมาตรฐานการบัญชีหรือเปล่าคะหรือว่า
ทางมาตรฐานการบัญชีมันไม่มีกำหนดอยู่แล้วล่ะว่าให้คิดค่าเสื่อมราคากี่ปีเพราะว่าทางมาตรฐานการบัญชีก็บอกว่าให้ผู้บริหารประเมินเองว่าสินทรัพย์นั้นจะ
อืม
มีประโยชน์กี่ปีในกิจการ
ค่ะ
และเราก็มักจะคำนวณค่าเสื่อมราคาตามประมวลรัษฎากรก็คือตามภาษีนั่นเอง
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้น ถ้าเกิดมาวิเคราะห์กันก็คือทางบัญชีคุณคิดเท่าไหร่ก็คิดไปแต่ทางภาษีเนี่ยแกะเนี่ยผมคาดว่าจะมีอายุการใช้งานก็คือ5ปีก็คือคิดค่าเสื่อมราคาในทางภาษีคือ 20% แล้วก็มักจะใช้หลักการเดียวกับในทางบัญชีด้วยเลย
อือฮึ ค่ะ
สรุปก็คือผมมองว่าแกะก็คิดค่าเสื่อมราคา5ปีนะครับ
5 ปี
คราวนี้
แล้วคิดตั้งแต่เมื่อไหร่
คำถามต่อไปก็คือแล้วคิด ค่าเสื่อมราคามาตั้งแต่เมื่อไหร่
อืม
ผมคิดว่าแกะที่คุณมีไว้ให้บริการกับนักท่องเที่ยวเนี่ย คุณควรจะต้องคิดค่าเสื่อมราคาตั้งแต่เมื่อมันเนี่ยสามารถให้ประโยชน์ในเชิงเศรษฐกิจกับบริษัทของคุณได้
อืม
ก็คือคำว่าให้ประโยชน์เชิงเศรษฐกิจก็คือคุณสามารถมีมันแล้วเอามันเนี่ยไปให้บริการนักท่องเที่ยวได้
เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณคิดว่าเนี่ยแหละพร้อมที่จะให้บริการได้แล้วนั่นคือเริ่มคิดค่าเสื่อมได้แล้วใช่ไหมคะ
ก็คิดค่าเสื่อมราคาตั้งแต่เริ่มใช้งานได้
ค่ะ
ก็คิดค่าเสื่อมราคาปีละ 20% ไปนะฮะก็คือ5 ปี
อือฮึ 5 ปี
แล้ว ช่วงที่คิดค่าเสื่อมราคาเนี่ยก็มีรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับมันอยู่
อืม
ใช่ไหมรายจ่ายค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับมันอ่ะพวกยารักษาโรคการให้อาหาร หรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวกับแกะพวกนี้นะครับค่าใช้จ่ายดังกล่าวก็ต้องถือเป็นค่าใช้จ่ายไปเลยเป็นค่าใช้จ่ายประจำงวดของบริษัทไป
อืม ค่ะแต่ถ้าเกิดซื้อแกะมาแล้วก่อนที่จะเอาไปให้บริการนักท่องเที่ยวเนี่ยก็คือหรืออาจจะเก็บไว้พักไว้อีกที่หนึ่งแล้วก็จะมีค่าบำรุงรักษาค่าอาหารค่าอะไรตรงนั้นให้ถือว่าเป็นต้นทุน
เอาง่ายๆคือ คุณอาจจะได้แกะมาเก็บไว้ที่คุณเองแต่ว่าแกะนั้นนะยังไม่สามารถให้บริการนักท่องเที่ยวได้เนี่ย
ค่ะ
ช่วงนั้นเนี่ยคุณก็ห้ามคิดค่าเสื่อมราคาเพราะว่ามันยังไม่ก่อให้เกิดประโยชน์เชิงเศรษฐกิจกับบริษัทของคุณ
อืม
นะฮะห้ามคิดค่าเสื่อมราคาในช่วงนั้นมันก็เหมือน คุณยังไม่ได้ใช้งานมันอ่ะ
ค่ะ
มันก็เหมือนค่าใช้จ่ายที่จ่ายไปตรงนี้เนี่ยก่อนที่มันจะใช้งานได้เนี่ยก็ถือเป็น ต้นทุนของแกะนั้นเลย
อืม
เป็นราคาทุนน่ะ
เป็นราคาทุน
เป็นราคาทุนเลย รวมไปคำนวณรวมกับราคาต้นทุนที่ซื้อแกะมาเลยรวมกันถือเป็นต้นทุนแล้ว
ค่ะ
คุณก็ดูแลมันมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับมันเมื่อไหร่เนี่ย ก็ถือเป็นต้นทุนในตัวมัน
อืมถือเป็นต้นทุนทั้งหมดเลย
พอถึงจุดหนึ่งที่มันสามารถให้บริการนักท่องเที่ยวได้แล้วคุณก็เอาเงินที่คุณเคยจ่ายไปสำหรับดูแลประคบประหงมมันเนี่ย
อืม
ถือเป็นราคาทุนของแกะแล้วก็คิดค่าเสื่อมราคา
ค่ะ
5 ปีไปในอนาคต
อือหือ
ก็ต้องดูเป็นช่วงเวลานะฮะคือผมไม่รู้ว่าแกะของคุณเนี่ยคุณไปซื้อมาหรือคุณเพาะเองไม่ว่าคุณจะซื้อมาหรือเพาะเองถ้ามันยังไม่มีสภาพพร้อมใช้งานเนี่ยค่าใช้จ่ายดังกล่าวที่จ่ายไปสำหรับให้มันมีสภาพพร้อมใช้งานเนี่ยถือเป็นต้นทุนไว้ก่อนนะฮะ
ค่ะ
ในทางภาษีเราเรียกว่าถือเข้าตามมาตรา 65 ตีวงเล็บ 5 ถือเป็นรายจ่ายฝ่ายทุน
อืม
นะครับแต่ในทางบัญชีก็บันทึกเป็นต้นทุนไปนะครับ
ค่ะ
พอถึงช่วงเวลาที่สามารถใช้ประโยชน์ได้แล้วก็ จบแล้ว ก็รวบรวมราคาทุนมาแล้วก็คิดค่าเสื่อมราคาไป
ค่ะ
แล้วสรุปถามว่า แกะเป็นสินทรัพย์หมุนเวียนหรือไม่หมุนเวียนตอบก็คือ
ไม่หมุนเวียน
ไม่หมุนเวียนนะครับ
และก็คิดค่าเสื่อมราคา
ไม่หมุนเวียนแล้วก็คิดค่าเสื่อมราคาอันนี้คือคำถามของคุณเราตอบให้แล้ว
ค่ะ
โอเคนะครับ
<laughs>